ไม่รับนะกูไม่อยากได้ตัวถ่วง
มึงยังไม่ให้น้องเขาลองทำงานเลยนะเว้ย
แล้วถ้าผมพิสูจน์ได้อะว่าผมไม่ได้มาเป็นตัวถ่วง
อย่างกูเนี่ยนะจะแพ้เด็กนั่นถ้ามึงไม่พร้อมมึงกลับไปเลยปะ
พี่ไม่เห็นต้องพูดแรงขนาดนี้เลยใจเย็นพีท
พี่กายนี่ชักจะยังไงยังไงอยู่นะดูสนใจไอ้พีทมาก
เธอมองเห็น บ้างหรือเปล่าเธอเข้าใจ อยู่บ้างไหม เธอรับรู้
พี่ชอบชินเหรอ
โอ้ยพี่เป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่ได้ชอบก็ดีแล้ว
หมายความว่ายังไงล่ะครับ
กูไม่อยากเห็นมึงสองคนแข่งกันเองนะเว้ย
ถ้ามึงเดินออกไปกูจะถือว่ากูไม่เคยมีเพื่อนอย่างมึง
แต่ฉันจะรักฉันจะรัก รักโดยไม่มีข้อแม้ใด ให้ทั้งใจหมดเท่าที่ฉัน
ดีขึ้นแล้วเนาะ
ทำไมพี่ ทำไมต้องวุ่นวายกับพี่ด้วย
ก็เพราะผมแคร์พี่ไง
รักเธอทุกวินาที ให้เธอนั้นได้เข้าใจ ว่ารักแท้จริง มันเป็นอย่างไร